ครับสวัสดีครับ <coughs> นายพลฟาร์มไก่พม่าม้าล่อนะครับครับ วันนี้พามาดูตัวเมียนะครับ สวยๆนะครับผม ก็เป็นพม่าม้าล่อเลือดล้านนะครับ ครับวิ่งหัวสูงๆสวยๆนะครับผมรับประกันว่าวิ่งหัวสูงหัวสวยนะครับนะครับ สายดีๆนะครับ ผมทำสายล้านนะครับ ครับ ผมครับยังไม่ได้กินข้าวครับผม เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงครับ ทัก มาได้ครับ ผมแบ่งในราคาหลักร้อยนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นโปรเดือนเกิดผมนะครับ ผมเกิดเดือนธันวานี่นะครับ นะครับ เดือนธันวาเนี่ยผมก็จะ ขายราคาที่ สบายๆนะครับแบบว่าเอาไปพัฒนาได้นะครับ ครับ สวยๆนะครับ ใครสนใจยังไงเดี๋ยวทักมานะครับผมเดี๋ยวทักมาได้นะครับ ครับ ดูนะครับตัวแต่ละตัวนะครับชัดๆใครจะแคปก็แคปมานะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใครจะเอาตัวไหนแล้วเดี๋ยวผมก็จะ จับให้นะครับใครจะแบ่งไปเลี้ยงเนี่ยนะครับ ครับสวัสดีครับผม